สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่วง ของการรีวิวการทำสีตัว กันพลานะครับ หรือว่ากันดั้มนั่นเองนะครับ โดยตัวที่ เอามาทำสีในวันนี้นะครับ จะเป็นตัวที่โผล่มา ในตอนของ Operation Capture of Jabo นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ชื่อ Gogg นะครับ GOGG นะครับ ทำอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับสำหรับสีนะครับ สีเราจะมี2เฉดนะครับ เฉดแรกนะครับจะเป็นสี ฟ้าน้ำทะเลนะครับ โดยทำเป็น candy tone นะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับมันก็จะเป็นสีน้ำเงินดำนะครับ จริงๆมันก็คือสีฟ้าน้ำทะเลนี่แหละ เพียงแต่ว่า สาดสีดำเพิ่มเข้าไปนะครับ เพื่อให้มัน เป็นมีความเข้มมากขึ้นนะครับ ทีนี้จากนั้นนะครับก็จะเป็นสีบอลเงินนะครับ แต่จะเป็นบอลเงินแบบรมดำนะครับ คือเราพ่นสีเงินไปก่อนนะครับ จากนั้นค่อย พ่นสีดำตามแบบบางๆมากๆนะครับ ใช้แรงดันลมประมาณแค่ 10 หรือว่า 5 psi ก็พอนะครับ ก็จะได้เป็นสีเงินออกมาประมาณนี้นะครับ ส่วน decal นะครับ decal นำ decal ของ ที่เป็น decal น้ำของตัวจำไม่ได้ฮะว่าของอะไรเอามาติดเพิ่ม นะครับ แต่จำได้ว่าไอ decal น้ำตัวนี้มันเป็นของพวกซีออนนี่แหละนะครับ มันก็เลยจะเป็น Colonized Liberation Organization อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ แล้วก็นำ decal X2 มาติด decal แดงมาติดนะครับ เดี๋ยวผมขอ stop มันแป๊บหนึ่ง นะครับ ทีนี้สิ่งที่เกิดปัญหาขึ้นระหว่างทำนะครับ เหมือนเดิมนะครับ การทำสีเราก็จะต้องขัดแล้วก็รองพื้นก่อนใช่ไหมครับ แต่ว่าเนื่องจากตัวนี้เป็นโมเก่าเนี่ย มันเป็นโมที่ประกอบมาแล้ว เราก็ต้องรื้อมันออกเป็นชิ้นๆนะครับ พอเรารื้อมันออกเสร็จนะครับ ก็ค่อย ขัด ทุกๆจุดที่เราคิดว่ามันน่าจะโผล่ออกมาให้เห็นนะครับ จุดที่มีปัญหานะครับ ตรงนี้เลยนะครับ นิ้วมือนะครับเห็นไหมครับ มันจะมัวๆหน่อยนะครับ นิ้วมือตอนที่แกะออกมาไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ เดือยมันหักนะครับ อันนี้ปัญหาคือตอนแกะ อันนี้คือปัญหาของการนำโมเก่ามาทำสีนะครับ นิ้วมือก็จะหัก แล้วก็จะมีเรื่องของแขน ด้านนี้หลวม ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันหลวมนะครับ เพราะว่าตอนประกอบก็ประกอบได้อย่างถูกต้องนะครับ แต่ก็ใส่กลับเข้าไปไม่ยากก็เลยแบบไม่ติดอะไร อนาคตอาจจะ ติดกาวแทน นะครับ ตัดปัญหาหยุ่มๆตรงนี้ไปนะครับ แบบไม่ว่าจัดท่านิดหน่อยแขนก็ชอบหลุดมันก็น่ารำคาญนะครับ แล้วก็จอยเข่านะครับ จริงๆเข่ามันเป็นส่วนที่งอได้เยอะนะครับ อันนี้คือขาตรงใช่ไหมครับ ยืดมาข้างหน้า แล้วก็ เข่าก็จะงอออกมาได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเข่ามันก็จะมีความแบบหลวมๆหน่อยนะครับ ก็ มันเป็นจอยแบบรุ่นเก่าเนาะพอเราดึงเข้าดึงออกมากๆนะครับระหว่างการทำระหว่างการรื้อใส่นะครับมันเลยเกิดอาการงอแงงอแงทั้งตัวเลยนะครับ แต่ก็เดี๋ยวค่อยๆโมไปแต่นี้มันเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นสีเงินนะครับปกติสีเงินมันจะสว่างกว่านี้แต่ว่าเราอาศัยว่าเอาสีดำลงซ้อนเข้าไปแล้วค่อยลงเคลียร์เงานะครับ มันก็เลยแบบมีความแบบดำๆเงินๆแปลกๆนะครับแต่ผิวมันจะด้านนิดนึงครับไม่เหมือนผิว ของตัวหุ่นเนี่ยอันนี้จะมันแวบเลยนะครับเพราะว่า เราใช้สีฟ้าน้ำทะเลที่เป็น candy tone เนาะจากนั้นเราก็ ลงเคลียร์เงา1ชั้นนะครับติด decoy แล้วก็ลงเคลียร์เงาอีกชั้นหนึ่งครับก็เลยจะได้ความใสประมาณนี้นะครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอะไรหายอีกตาหายนะครับ ตามันจะเป็นเหมือนสติกเกอร์ครับแล้วก็เอาแปะแล้วก็เอาฝากไว้กับตรงจุดไหนสักจุดเนี่ย มันหายเว้ยคือแบบเหมือนแปะตามโต๊ะมักง่ายไปหน่อยหายนะครับ สิ่งที่น่าจะทำเพิ่มสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเอา กระด้าม marker สีทองเนี่ยมาพวกจุดท่อ ไอพ่นต่างๆให้มันดูสมจริงมากกว่านี้นะครับแล้วก็อาจจะขัดสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็เคลียร์ไปแล้วก็อาจจะขึ้นตู้เลยนะครับ ก็ เอามาชดเชยตัวก๊อกสีเก่าเนาะก๊อกสีเก่ามันพลาสติกมากนะครับเห็นแล้วแบบไม่สบอารมณ์นะครับ อันนี้ก็มันก็จะเป็นสีแบบสีน้ำเงิน นะครับจริงๆสีมันละเอียดนะแต่พอแบบโดนแสงเจาะอย่างนี้ก็เน่าเหมือนกัน ครับมันก็จะประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็นมี metallic อยู่ข้างใน นะเพราะว่าเราลมบอลเงินลงไปก่อนนะครับ แขนหลุดอีกพนม นะครับสำหรับ ตัวก๊อกนะครับเป็นหุ่นที่ออกมาใน Operation of Jabo นะครับแล้วก็ มีบทบาทอยู่นิดหน่อยนะครับ หลังจากที่จบการรบบนผิวโลกนะครับมันก็ไม่มีบทบาทอีกเลยนะครับมันก็หายสาบสูญไปตามกาลเวลานะครับ มือนี่ก็มีปัญหาอยู่ครับว่ามันชอบอ้านะครับต้องคอยย้ำมันบ่อยๆนะครับถ้าเกิดเราเลื่อนนิ้วบ่อยๆแล้วมือมันจะอ้าเว้ยคือผมเข้าใจว่านิ้วมันเนี่ยมันมีลำดับเบอร์ของมันอยู่นะเหมือนแต่ละนิ้วมันจะไม่เท่ากันเห็นปะ นะครับผมเข้าใจว่ามันมีเบอร์มันอยู่แต่ว่าไม่มีใบต่อแล้วก็ไม่รู้ว่านิ้วไหนเป็นเบอร์ไหนด้วยนะครับก็เลยแบบ ใส่ไปนะครับ ประมาณนี้ครับส่วนแขนนี่เดี๋ยวหาวิธีแก้ทีไม่น่ายากเท่าไหร่นะครับกาวสองหน้าทั้งตัวน่าจะจบ ก็ เดี๋ยวทวนวิธีลงสีนะครับอย่างแรกนะครับเราก็จะลงรองพื้นนะครับรองพื้นที่ผมใช้รอบนี้เป็น รองพื้นดำ ใช่ป่าวะไม่ใช่ รองพื้นที่ใช้รอบนี้นะครับเป็นรองพื้น รองพื้นเงินนะครับ แล้วก็ตามด้วยสีดำนะครับ แล้วก็พ่นแลกเกอร์หรือพ่นเคลียร์เงาลงไปหนึ่งรอบเพื่อให้สีดำมีความเงามากขึ้นนะครับ จากนั้นก็ลงสี ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเขาเรียก Super Silver แต่ว่าถ้าเป็นของ แลนเล่เขาจะเขียนว่าบอลประกายนะครับนี่ก็คือไอ้เม็ดที่เป็น เงินเงินข้างในนี่แหละ จากนั้นอันเมื่อกี้คือลงอย่างละรอบนะใช้ airbrush นะครับ จากนั้นสาดสี Candy Tone ลงไปนะครับ สี Candy Tone เนี่ย แขนขานะครับใช้ 2 รอบนะครับ2รอบนะครับย้ำนะครับ2รอบบางๆ ใช้ลมแค่ 20 นะครับ ส่วนตัวหัวกับลำตัวแล้วก็ท่อนล่างเนี่ย4รอบนะครับ4รอบใช้ลม 20 นะครับ มันเลยทำให้มีความเห็นความเข้มแตกต่างนะครับ จากนั้นทำไฮไลท์ตามขอบนะครับ ไฮไลท์แบบจะเห็นแบบเป็นขอบดำๆนะครับ มีความแบบเข้มมากกว่าจุดที่อยู่ตรงกลางนะครับ ก็จะแบบเห็นขอบดำๆดำๆจะเข้มนิดๆนิดๆนิดๆนะครับ ก็ให้มันดูมีมิติมากขึ้นปกติจะทำแบบไม่มีไฮไลท์แต่รอบนี้ลองทำแบบมีไฮไลท์ดู นะครับ หากใครสนใจเทคนิคการทำสีก็เดี๋ยวคุยกันนะครับ ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นการทำบรอนซ์เงินรมดำนะครับ ก็คือเราก็จะลงสีรองพื้นเป็นสีบรอนซ์ไปเลยนะครับ เป็น top coat บรอนซ์ รองพื้นของแลนเล่นะครับ จากนั้นเราค่อยมาใช้ดำเบอร์ L20 ของแลนเล่พ่นบางๆสองรอบนะครับผมหรือพ่นรอบเดียวก็ได้แต่ว่าวนสองครั้งนั่นเองนะครับ เพื่อให้ ได้สีบรอนซ์ที่มันไม่ประกายเกินไปสำหรับ part ที่เราตั้งใจจะเน้นให้มันเป็นโลหะ นะครับผม เดี๋ยวผมหยิบ part ที่เป็นสีเงินโลหะให้ดู อันนี้คือสีเงินปกติ เทียบกับบรอนซ์ เห็นไหมครับเทียบกับบรอนซ์รมดำมันก็จะคล้ายๆกับเราทำปืนรมดำนี่แหละเหมือนกัน นะครับลักษณะเดียวกัน โอเค อันนี้ก็จะเป็นสี Candy Tone สีฟ้านะครับ ใช้สี Candy Tone ของแลนเล่นะครับ เป็นเบอร์จำเบอร์ไม่ได้เป็นเบอร์ยามาฮ่ามันจะเขียนว่ายามาฮ่านะครับ แต่กล้องจับโฟกัสความเงาไม่ได้เงาจัดกล้องมาจับข้างหลังแทน นะครับ ก็ของจริงมันจะออกฟ้ากว่าในคลิปนะครับ คลิปมันฟ้าไปหน่อยนะครับ ก็พอใจในระดับหนึ่งครับ แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องที่ไม่ค่อยโอเคอยู่ เดี๋ยวเอาอันที่ไม่โอเคให้ดู เนื่องจากวันนี้ฝืนทำผมใช้คำว่าฝืนเลยนะ เพราะว่า โอ๊ยหยิบไม่ออก วันนี้ฝนตก แต่ว่าแบบอยากทำอารมณ์มันมา มันก็จะมีเดี๋ยวบนหาก่อน มันจะมีที่มันเป็นจุดๆอ่ะ เอ้ตัวนี้ไม่มีมั้ง มันจะมีแบบเหมือนแบบเป็นจุดๆนิดนึงนะครับ คือสีมันแห้งหรืออะไรสักอย่างเนี่ย อันนี้คือรอยขัดเกรดไม่ดีเป็นตรงรอยต่อ ก็แบบไม่ได้ขัดแบบให้เรียบร้อยมักง่ายขี้เกียจ นะครับ แก้ไม่หายเลยขี้เกียจ เอาอันนี้แล้วกัน ตัวนี้น่าจะมีปัญหา ตัวนี้ ตัวนี้มีปัญหาเห็นไหมครับมันจะมีจุด สีเป็นจุดๆแบบ คือถ้าเอามือลูบอะผมคิดว่ามันน่าจะสากเว้ยแต่ว่าแบบยังไม่ได้เอาลูบนะเพราะยังมันงานยังไม่แห้งสนิทนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับแต่มันอาจจะเกิดจากว่าแบบ เหมือนสีมันแห้งเป็นฝุ่น จาก airbrush ไปก่อนคือถือ airbrush ห่างไปแล้วก็ แบบไปเกาะชิ้นงานเข้าใจว่าประมาณนั้นคือพ่นห่างนะครับแต่ถามว่าพ่นห่างไหมพ่นห่างจริงเพราะว่าตั้งใจค่อยๆไล่ระดับสีนะครับ จะได้สีประมาณนี้คือพ่นสามชั้นนะครับถ้าพ่นน้อยกว่านี้มันก็จะบางนะครับ โอเคเราดูชิ้นงานที่เป็นสีที่แบบเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับเรามาดูสีที่กำลังรอ พ่นนะครับ อันนี้มันจะเป็นชิ้นแบบรมดำนะครับชิ้นรมดำแบบให้เหมือนทองแดงเก่าๆทำยังไงนะครับก็คือ ใช้สีรองพื้น เป็นบอลเงินนะครับ มันจะเป็นบอลเงินที่เป็น top coat รองพื้น Premier ไปเลยนะครับก็รองพื้นเสร็จจากนั้นก็ พ่นสีดำนะครับแต่อันนี้ดีนะขนาดพ่นห่างงงเหมือนกัน พ่นสีดำแบบ โปรยๆอ่ะกระจายกระจายหน่อย2รอบครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จะให้ดูว่าถ้าไม่พ่นมันจะเงินเงินอย่างนี้เลยตรงขอบล่างไม่ได้พ่นนะขี้เกียจ ถ้าพ่นแค่ส่วนที่เห็นนะครับ พ่นเพื่ออะไรนะพรุ่งนี้กำลังตัดสินใจว่าจะลงสีม่วง metallic หรือว่าสีม่วง candy tone ดีนะครับเพราะว่าชิ้นเมื่อกี้ เป็นสีฟ้าละใช่ไหมครับชิ้นเนี้ย ชิ้นเส้นนี้เป็นสีฟ้าละซึ่งถ้ามันจะให้มันเข้ากันอ่ะเราก็ต้องเลือกว่าจะเอาสีม่วง หรือสีน้ำเงินที่เป็น metallic หรือ candy tone นะครับก็กำลังเลือกอยู่นะครับ ชิ้นนี้เก็บนะครับส่วนชิ้นที่ complete ไปแล้วครับก็จะเป็นพวก งานอยู่ไกล ผมขออนุญาตหมุนชิ้นงานก่อนพอดีชิ้นงานมันไกล จะเป็นพวกแบบท่อไอพ่นท่อขับดันนะครับเนื่องจากเราไม่มีกระตังไปซื้อสี metallic ที่มันเป็นบอลทองอะไรอย่างเงี้ยมันแพงนะครับอันนี้เป็นเม็ด นะฝืนพ่นนะครับ เราก็เลยใช้วิธีคือ บอลเงินลงแล้วก็ดำโปรยนะครับแล้วเดี๋ยวตรงพวกท่อไอพ่นค่อยเอา กระน้ำ marker ปากกา marker สีทองมาปาดอีกทีหนึ่งนะครับไว้ตอนปิดงานนะครับผม ดังนั้นงานชิ้นนี้เนี่ยก็จะเหลือแค่ หนึ่งพ่น เขาเรียกว่าพ่น เคลียร์ก่อนนะครับพ่นเคลียร์เงาบนชิ้นพวกนี้ก่อนพรุ่งนี้นะครับแล้วก็อีกวันค่อยรออากาศดีๆค่อยลง สี เคลียร์ใสที่เป็นตัว สีเราต้องการก็คือเคลียร์น้ำเงินนะครับ อาจจะต้องไล่หลายชั้นหน่อยเพื่อให้มันดีเดี๋ยวรอดูครับ นี้จะให้ดูตัวสีเขียวประกายฟ้านะครับ เป็นสีที่ทำเป็น candy tone นะครับ จริงๆมันคือเขียวประกายเขียวยามาฮ่าหรือเขียวอะไรสักอย่างเนี่ย นะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมครับง่ายมากรองพื้นดำนะครับ แล้วก็ตามด้วย clear เงา เพื่อให้สีดำมันเงาขึ้นนะครับ หรือว่าใครใช้ดำเงาก็ไม่ต้องใช้ clear เงาตามนะครับ จากนั้น ใช้สีเงินนะครับ พ่นทับแบบบางๆลงไปนะครับ พอสีเงินเสร็จแล้วนะครับ เราก็พ่นสี candy tone ที่เป็น clear เขียวนะครับ ตามใจชอบนะครับ ผมทำไว้ 3 โทนนะครับ โทนแรกจะบางสุดคือสีนี้คือตัวนี้นะครับ โทน2นี่มันจะ เหลือบดำละนะครับทำเป็นไฮไลท์ดำเหลือบดำนะครับ แต่กล้องมันเป็นสีน้ำเงินเนาะกล้องมันแบบอนาถจังนะครับเห็นไหมครับ มันจะมีเหลือบดำที่ตามขอบนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าดูๆกันไปนะครับ นี่ถัดมานะครับ อันนี้เป็นเขียวแบบเขียวมืดเลย เขียวคือแบบว่าเกือบจะมืดเลยโฟกัสสิลูกเนี่ย นี่มันคือเขียวแบบเกือบมืดเลยนะครับตั้งใจทำนะครับ คือพ่นไปประมาณ5ชั้น นะครับ เพื่อให้มันได้สีโทนที่แบบ เขียวแมลงทับแบบมืดๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนหัวมืดๆเท่ดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรอสีเซตตัวประมาณ1วันนะครับเพิ่งพ่นเสร็จเมื่อตอนช่วงบ่ายตากแดดไป6ชั่วโมง นะครับ แต่ว่าเพื่อให้แบบฟิล์มของสีมันแข็งแรง เราก็จะทิ้งไว้ให้สีมันเซตตัวพรุ่งนี้ค่อยเริ่มประกอบกันครับ ส่วนอื่นๆเราก็เอาขึ้นเตรียมประกอบไปหมดแล้ว เดี๋ยวรอดูตอนประกอบอีกทีครับ